เราก็จะเห็นฟันคุดเขากำลังขึ้นในปากเลยเด็กๆ บางคนไม่เห็นแต่ว่าเอ็กซเรย์เช็คจะจัดฟันแล้วก็เจอฟันคุดหมอแอลคะยังไม่เอาออกได้ไหมยังทำใจไม่ได้
ก็เจอ แมวออกได้ไหม
รู้ไหมคะ คนไข้หลายคนจัดฟันนานกว่าที่ควร เพราะว่าข้ามขั้นตอนสำคัญนี้ไปค่ะ มีคนไข้นะคะมาปรึกษาจัดฟันบางคนเนี่ยเราก็จะเห็นฟันคุดเขากำลังขึ้นในปากเลยเด็กๆเนาะหรือว่าบางคนไม่เห็นแต่ว่าเอ็กซเรย์เช็คจะจัดฟันแล้วก็เจอฟันคุดคนไข้ก็จะถามว่าหมอแอลคะยังไม่เอาออกได้ไหมยังทำใจไม่ได้กรณีอย่างนี้พี่แอมแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็เจอ แมวออกได้ไหม คือต้องบอกว่าเด็กๆหรือน้องๆที่มาจัดฟันเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในช่วงวัยรุ่นเนาะ
อืมใช่
ถ้าเอาทั่วไปที่เราเจอบ่อยๆก็แบบ18 19 20ขึ้นไปแล้วกลุ่มนี้คนไข้ก็มักจะมีฟันคุดนะคะเพียงแต่จะมีครบ4ซี่มีแล้วขึ้นมาแล้วหรือว่ายังไม่ขึ้นต้องเอ็กซเรย์เจอในกรณีแบบนี้หมอคิดว่า
ใช่ใช่ มีกี่ซี่อ่ะ อืม
ควรจะเอาฟันคุดออกก่อนจัดฟันนะคะข้อดีของการที่เราเอาฟันคุดออกก่อนจัดฟันก็คือ1มันไม่มีผลกับการจัดฟันแน่นอนเราอยากเคลื่อนที่ฟันไปข้างหลังไปตรงไหน
อืม
ก็ทำได้ง่ายไม่เกิดปัญหา อนาคตก็จะไม่ทำให้แบบมันดันฟันจนฟันคุดเอาออกยาก อันที่2ถ้าเป็นฟันคุดที่ขึ้นครึ่งกลางๆชนอยู่กับฟันซี่ข้างหน้าแล้วถ้าเราเอาออกก่อนก็ง่ายต่อการทำความสะอาดอย่าลืมว่าเราใส่เครื่องมือจัดฟันใช่ไหมแค่นี้ก็ทำความสะอาดยากแล้ว
ใช่ ใช่แล้วก็ลดปัญหาต่างๆที่จะเกิดตามมาเนาะ
ใช่ ถ้าเกิดระหว่างเราติดเครื่องมือไปอ้าวเจ็บฟันคุดปวด
เออ
ก็ต้องมาผ่าฟันคุดช่วงผ่าฟันคุดก็คือเราอาจจะ
เคลื่อนฟันได้ไม่เต็มที่มันก็ทำให้ล่าช้าลง
ใช่ต้องขยับเวลา ถูกต้องถูกต้องอีกอย่างก็คือ สุดท้ายแล้วการเคลียร์ให้มันเรียบร้อยดีการวางแผนของคุณหมอจัดฟันก็จะง่าย
ใช่มันก็จะ smooth ไปทีเดียว
ถูกต้องแผนการรักษาก็จะดีแต่ในกรณีที่น้องๆมาจัดฟันตั้งแต่แบบเหมือนมีปัญหาเรื่องฟันเยอะมากเช่นฟันซ้อนเกฟันล่างค่อมฟันบนหรือฟันบนยื่นมากจนกระทั่งกัดอาหารไม่ขาด
อ่า อ่า
กรณีแบบนี้บางทีน้องอายุน้อยค่ะ
ประมาณ 12 เออ
12 13 14 ที่ฟันแท้ขึ้นครบแต่ฟันคุดอาจจะยังอยู่ลึกมากหรือยังไม่ฟอร์มกรณีแบบนี้ เราอาจจะพิจารณาจัดฟันไปก่อนเนาะใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็เพราะว่าสมมติจัดฟัน2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เพิ่งแบบ15 16แล้วตอนนั้นก็ค่อยรอดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ ระหว่างนั้นที่เรามาจัดฟันอยู่เป็นระยะระยะเนี่ยคุณหมอเขาก็จะช่วยดูเหงือกบวมหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าหรือน้องเริ่มมีอาการเราเอ็กซเรย์เป็นระยะระยะ
อืม
แบบเนี้ยเราค่อยมาทำระหว่างการจัดฟันได้ซึ่งแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่เอาออกแต่ว่ามันอยู่ใน
ใช่
plan ของการรักษาที่ให้การรักษามันทำได้ง่ายเพราะบางทีเด็กอายุน้อยการไปเอาฟันคุดออกคือ
ใช่ โอ้ทรมานนะคะ
<laughs> ใช่ไหมน้องก็จะรู้สึกก่ลัวทำฟัน
ใช ใช่
หมอเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าถ้ามันยังไม่จำเป็นอ่ะก็รอได้
ใช่เพราะว่าโดยปกติฟันคุดจะขึ้นประมาณอายุเท่าไหร่คะพี่แอน
จริงๆก็คือจะเริ่ม 17 18 แต่ว่าบางทีเด็กที่เริ่มจัดฟันเร็วบางทีฟันก็จะขึ้นมาเร็วขึ้น
อืม เพราะว่าเหมือนไปขยับทำให้มันมีช่องว่างใช่
ถูกต้อง มีที่ให้ขึ้นได้ดังนั้นใครก็ตามที่มีปัญหา
กำลังคิดว่าจะจัดฟันต้องทำฟันคุดไหมอะไรอย่างนี้เนาะก็เข้ามาปรึกษามาให้หมอดูก่อนได้
ก็ ได้มาให้พี่ๆช่วยดูได้
โอเคเป็นพี่ๆแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค
แต่เป็นพี่ๆเนาะมาให้พี่ๆช่วยดูได้ถ้าเกิด
ค่ะหรือว่าถ้ายังไม่แน่ใจคอมเมนต์มาปรึกษากันก่อนก็ได
ใช่ มีคำถามไม่แน่ใจก็ส่งคำถามทิ้งไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะช่วยตอบ
้